วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ว่า ป่าไม้ของเรายังอุดมสมบูรณ์ ดอกไม้มีขี้เหล็กกินได้ด้วยต้นมะขามปลูกหน้าบ้านเอาใส่ไก่ต้มต้นคูนอึไม่ออกเอายอดมันมาต้ม รับรองมะยม นี่ครับลีลาวดีแล้วก็มี ผู้คนยังออกมาอุ้มลูกจูงหลานทักทายโอภาปาใสกัน หมู่บ้านนี้เป็นอะไรที่ชอบมาก แล้วก็มีเด็กๆน่ารักนะครับไปทักทายหน่อย คือเป็นตะแพงแท้อันนี้นะ ซื้อบ้าวพี่สั่งเนาะ
บ้าวอีสางสาวได้
เอาเป็นสาวติ
ค่ะ
โอ้บายบายก็ลูก
สาวหมูอ้วนเนาะค่ะ
สาวหมูอ้วนเด้อหมูอ้วนเด้อ เอาลงหนังเลยเด้อหมูอ้วนเด้อดังละโต
อาบน้ำให้เพิ่น
บายบายก่อนลูกบายบาย
นะ
สิขึ้นไปเล่นน้ำตาไทยคือกัน
จ้า
ครับ นี่ก็จะถึงสี่แยก สังเกตนะครับ ต้นไม้มากมายเท่าไหร่มันก็คลายร้อน ในขณะที่เราอยู่ในเมืองสกลนคร เราไม่มีต้นไม้ปลูก ในเขตเมืองสกลนครเราหาต้นไม้ยาก จะมีต้นไม้ใหญ่ๆต้นฉำฉาใหญ่ ก็เห็นอยู่ที่สนามมิ่งเมืองนะครับ แล้วนี่ก็เป็นป้าย ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน ที่พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านเมตตาสร้างไว้ให้กับคนสกลนครเป็น1 ใน 6ของศูนย์ใหญ่ระดับประเทศนะครับ นี่ทางเข้าศูนย์นี่ ไม่ว่าจะเป็นขี้เหล็กเอ่ยสะเดาเอ่ยต้นหมักเม่าหมักหม่นมีนะครับนี่ตรงนี้ก็เลี้ยง พวก อาหารพวกดำทั้งหลาย พวก ไก่ดำหมูดำ นะแล้วก็มีโคขุนเนี่ย มีกระต่ายด้วยเนาะ เนี่ยร้านตรงนี้ก็มีบริการนะร้านค้านี่ผมเลียบไปที่ถนนเนี่ยอันนี้ก็เป็น บริเวณที่ เพาะปลูกเกี่ยวกับ พืชข้าว เอาไว้วิจัย อื่นๆมากมาย นี่แหละครับคือทางเข้าศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานเราเข้ามาในบ้านนานกเขาแล้วนะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่ศูนย์น่ะ มัน ไม่ต้องไป คิดอะไรมากเอารถมาจอดแล้วก็มาเดินไปเดินมาเนี่ย แค่นี้ก็สวยงามจิตใจสงบงามแล้วนะครับ อันนี้ก็ ต้นคูณกำลังบาน เหลืองอร่ามงามตาเลย อันนี้เป็น อาคาร นิทรรศการด้านข้าวเขาจะวิจัยข้าวอยู่ที่นี่ แล้วก็บางจังหวะเขาก็ปลูกต้นทานตะวัน อันนี้ผมเคย มาเป็น ไกด์ให้กับคณะทูตที่มาจาก หลายประเทศนะครับมี ทางญี่ปุ่น อินโดเขมร จำไม่ได้ละหลายปี นี่ถ้าขวามือไปศูนย์อบรมถ้าซ้ายมือก็จะขึ้นไปที่ศูนย์ภูพานนี่ก็มีป้ายในหลวงเสด็จเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2532 เพื่อที่จะทำฝายพ่อ แล้วก็นี่ก็เป็นซ้ายมือก็ทางด้านประมงสัตว์น้ำ แล้วก็เป็น ขวามือก็เป็นพวกสัตว์ป่าหมูป่าต่างๆมีเกี่ยวกับดิน แล้วก็ทำพืชสวนครัวมีต้นกล้วยมีกาแฟมีใครรู้ไหมครับว่าการเพาะปลูกกาแฟน่ะ มาทำที่ศูนย์ภูพานแห่งนี้เป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ อันนี้ทำไมรู้ดีโอ้ผมสนิทกับทางป่าไม้ครับ นี่แหละครับคือเส้นทางที่อยู่ในศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานผมว่า มาเดินตั้งแต่ตี 5เลยนะ ถ้าไม่คิดว่าไกล ก็เดินไปโอ้ยอากาศมันในสุดแสนนะครับ ตอนนี้ผีเสื้อกำลังบินว่อนเลยผีเสื้อเหลืองน่ะตัวเล็กๆนะ นี่คือทางเข้าศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอีกมุมหนึ่งส่วนมากผมก็จะมาเข้าที่นี่แหละบางวันผมก็จอดรถฝากไว้กับยาม จากนี่ไปประมาณ3 กิโลนะ ขึ้นเขา ก็ไม่ได้สูงชันหรอก ก็จะเป็นเส้นทางที่จะ ไปอ่างเก็บน้ำตาดไฮ ก่อนจะไปนี่ตรงเนี้ยมี ป้อมของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ผมสนิทกันดี ผมก็เคยเอาอาหารมาฝากเขา เจ้าหน้าที่ป่าไม้นี่ก็น่าสงสารนะครับหรือไฟป่าไหม้มานี่ก็คณะนี้แหละครับไปดับไฟ แล้วก็อยู่ วันไหนว่างผมจะไป อันนี้ซื้อไอ้แขกแล้วไอ้แขกอยู่จักคน อยู่วันอาทิตย์นี่
วันอาทิตย์นี้มันสิอยู่ ประมาณ5 คน
5 คน ทยอยกันเนาะ ได้ยินว่าไฟไหม้ป่าบ่เมื่อคืน
ครับเมื่อวานใหม่ครับ
เมื่อวานนี้บ่ได้มา
วันใหม่อยู่
เอามื้อใดว่างเด้อสิขึ้นไปเล่นน้ำเบอร์โทรหยังหามีเห็นไฟเห็นหยังจะได้โทรมาบอก
ผมก็จำเบอร์โทรผมของบ่ได้
เอา
096
096
956
956
0655
0655ว่าเลขดีแท้เด้เอาคือกันกับทะเบียนรถเฮาเลย
ลูกสาวมันซื้อให้
โอ้ดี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 อ่ะอันถ้ามีเห็นไฟป่าไฟอย่างเดี๋ยวสิโทรมาบอกให้แขกนะ
ซื้อซิมให้ ครับครับ
อันเจ้าของก็สิลงท้ายด้วย6555 5665ไหมโอเคเอาโอเคเมื่อใดว่างเดี๋ยวสิมานอนนะเด้อ จากป้อมป่าไม้ เราก็จะขึ้นไปที่ตาดไฮ3 กิโลเนี่ยเป็นป่า ที่ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็พื้นที่เหล่านี้เนี่ยเป็นของป่าไม้ ไม่ใช่ของอุทยานนะเป็นของป่าไม้ ทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานเนี่ยได้ทำ เรื่องขอใช้พื้นที่กับป่าไม้ แล้วก็ ทั้งสอง ฝั่งของถนนเนี่ย ก็เป็นสถานที่ที่ ร่มครึ้มมากแล้วก็มีวัดอยู่วัดหนึ่งคือถ้ำผาจันแดง ท่านพระอาจารย์น้อยก็เคย เข้าไปกราบท่านสนทนากันอยู่ แล้ว ท่านก็เมตตาอยากได้ธูปได้เทียนก็มาเอาที่นี่แหละ นี่ป่ายังครึ้มเลยนะครับ ผมชอบมากถนนเส้นนี้นี่ แล้วมีใบไม้ที่ถมลงริมทางแต่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ หรือทางวัดเขาก็มาช่วยกันกวาดนะครับเพราะมันมีไฟป่า เมื่อวานนี่เขาบอกว่าคุณแขกเล่าให้ฟังว่ามีไฟป่า ผมไม่ได้มา คือผมก็ขอเบอร์โทรไว้แล้วแหละถ้าไปวันนี้เห็น ควันไฟ ก็จะได้ โทรลงมาบอกอันนี้เป็นบริเวณ พระศิวลี ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ และอันนี้ก็เป็นป้อมที่ป่าไม้พูนศักดิ์ได้มาทำไว้ เป็นบริเวณที่สวยงาม เป็นป้อมป่าไม้แต่ว่าจะกลับมาพัฒนาอยู่ดอกเดี๋ยวให้ว่างก่อนช่วงนี้มันร้อนแล้วก็มีพระพุทธรูปมีอาคารมีอะไร สำหรับพักผ่อนหย่อนใจได้อยู่แต่ขาดน้ำนะครับ ถ้าหน่วยงานไหนจะมา พัฒนาเอาน้ำมาเพิ่มเติมกับห้องน้ำก็จะโอเคมาก อันนี้ก็เป็นทางขึ้น ตาดไฮ จากนี้ไป3 กิโล2 กิโลครึ่งเนี่ย มี ป่าแบบนี้ทั้งนั้นนะครับอันนี้คืออ่างบัวแต่นี้บัวหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ บริเวณนี้ยังมีใบไม้อยู่เจ้าหน้าที่เขาก็กวาดนะไม่ใช่เขาไม่ทำนะ นี่เพราะว่าเขารู้ว่ามันจะเกิดไฟป่า